ก็คือเมื่อกี้อาบน้ำ ตอนอาบน้ำแล้วแบบ เฮ้ยหา หาน้ำอุ่นไม่เจอแบบ รู้สึกแบบ โอ้โรงแรมก็ดีทำไมวะ ทำไมแบบ ทำไมไม่มีน้ำอุ่นให้เราแบบตอนอาบไปก็คือน้อยใจมาก อาบแบบทุกทนทรมานความหนาวนะบนเขา ไหนได้ มันมีแต่ฉันเปิดไม่เป็นจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเขาค้อกัน แต่ว่าดูอยากให้พี่ตากล้องแพ็ค
คืมเลยจ้ะ
คืมเลย
เอ่อ
พลอยนะคะ แล้วก็นี่ กันนะ
ถึงแล้วครับรูทสิบสองนะฮะ เนี่ยเนินเนินอยู่นู่น
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่รูทสิบสองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นคาเฟ่เนาะ นี่แล้วเขาก็สร้างเพิ่มตรงนี้
ได้
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่ที่เราบอกว่า อันนี้เนี่ยเป็นแบบเหมือนไฮไลท์อันนึงเลย เนื่องด้วยว่าฝนตกนะเราก็เลยนี่ค่ะ เข้ามาอยู่ข้างในคาเฟ่เนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รูสิบสองนะคะ
แล้วก็นี่เราได้สั่งอันนี้มา อันนี้น้ำน้ำอะไรวะอ่ะ
อันนี้อันนี้ชาเย็น
อร่อยไหม
อันอร่อย อันนี้ว่าสั่งหวานน้อย
อันนี้สั่ง ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบเหมือนนมผงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้เป็นแบบเป็นนมสดจริงๆ ก็อร่อยนะ
อืมอร่อย
ก็แต่เสียดายแบบ ฝนตก แต่ว่าเอาจริงๆฝนตกก็สวยไปอีกแบบนะ มันแบบ
เออมัน feel ป่าเนาะ
เออ feel แบบหวังว่าไปถึงโรงแรมแล้วแบบฟ้าจะเปิดให้เราได้ถ่ายรูปกันสักสองสามเซตนะคะ นี่ดูคน
ตอนนี้เราออกจากรูทสิบสองแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปที่ อากงคาเฟ่ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ถึงนี่บ้านอากงแล้วนะคะ บ้านอากงนี่ก็จะเป็นโซนอย่างนี้ คล้ายๆเป็นแบบบ้านไม้ๆเหมือนอารมณ์แบบใต้ถุนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง
ไปเลย
ข้างในจะเป็น feel แบบไม้ๆเนาะ แบบพาญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ย มีทั้งขนมหวานแล้วก็ของกินด้วย นี่อันนี้คือ ที่แบบจุดสำคัญเลย นี่ก็คือเป็นภูเขาแล้วก็ตรงนั้นคือหมอกหมอก หมอกแบบชนภูเขาอะแล้วก็มีวัดนี่วัดพระซ่อนแก้วอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ไหนยายลองชิม เอ้ยไม่ใช่ยายลองชิม ยายรีวิวอันนี้สิ อุ๊ยกล้องสั่นเวอร์นี่ เป็นไง แล้วก็สามารถเดินอ้อมๆไปข้างล่าง แล้วก็มีให้นั่งโซนนู้นแบบถ้าอยากรู้สึกว่า private มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ
ฝนตกอีกแล้วตกหนักด้วยรอบนี้
คน เบื่อคนคลั่งรัก
ในวันที่ฝนตกที่ริมหน้าต่างเอ้ยลองไงวะ
อะไรร้องอะไร
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างไง
เจ้าของเพลงยังกุมขมับอ่ะ
และตอนนี้เนี่ยเรามากินข้าวกลางวันกันที่นี่ค่ะ ที่ไหนคะ
เขาค้อ Boutique Camp Resort ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย
ไป ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ น่ากินไหมดูนี่ มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมทอดกระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้เป็น
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้เป็นข้าวนี่มีกิมจิด้วย
หน้าหมูเกาหลี
มีกิมจิด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นเมนู recommend ของที่นี่เลยนะ อันนี้น้ำลิ้นจี่ โซดา
อันนี้สตรอเบอรี่โซดาค่ะ
แล้วก็มีชาพีชนะคะ แล้วก็ชาสามสีที่เป็นเมนูแนะนำที่นี่ด้วยค่ะ ด้วยกลับมา อุ้ยชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน อืม อร่อย อร่อยปะ
อร่อย
น่ากินมาก
เป็นไงคะ
อืม อร่อย อร่อยสามชั้นอร่อยมากเลย อันนี้คือมัวแต่ถ่ายรูปนะ ข้างในก็ไม่แห้งมาก ไปกินข้าวค่ะ โอเค ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง ดูสวยมากเลยนะ แล้วก็ดูแบบธรรมชาติมาก เป็นสะพานไม้ข้ามไปอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็มีนี่ตรงนี้เห็นไหม กินข้าวนอกจากจะกินข้างหน้าได้แล้วก็กินข้างหลังได้ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นห้องใหญ่เนาะใช่ปะกัน
ใช่ ฝั่งนี้จะเป็นห้องใหญ่แล้วฝั่งนี้จะเป็นห้องเล็ก
นี่ค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเล็ก โดมก็จะเล็กกว่า แต่อันนู้นก็จะใหญ่กว่าเห็นได้ไหม เห็นไหม อืม เดี๋ยวเราไปดูห้องเล็กกันก่อนดีกว่า ฝึกใช้กล้องอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะมึนหัวนิดนึง ไปไปดูห้องเล็กกัน นี่ก็จะมีโต๊ะให้ เป็นโดมๆเนาะ อ่ะยายเข้าไปเปิด ดูหน่อย นี่ ก็จะเป็นเต็นท์แล้วก็มีแบบเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรอะไม้สานเหรอ เป็นไม้สาน
นี่ อันนี้จะมีสองเตียง
สองที่นอน
เตียงเดี่ยวสองเตียง แล้วก็จะมีน้ำกับ
มีพัดลม
ชาพวกกาแฟแล้วก็หม้อต้ม
นี่นี่ค่ะ แล้วก็มีถังขยะให้ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือด้านหลังจะเป็นห้องน้ำนะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวคือทุกคนทุกห้องที่เป็นทุกเต็นท์เนี่ยก็จะมีห้องน้ำเป็นของตัวเอง นี่มี shower มีกระจก อุ้ยห้องน้ำสะอาด นี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วย เออ ห้องโอเคเลย นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะ
โอเค
จะมีแบ่งแยกสองแบบสองโซน
เต็นท์ใหญ่มาก ชอบอันเนี้ย ชอบไอ้ไม้สัน
โอ้จะมีสี่ที่นอนเลยนะคะ
ๆไหนเข้าไปดูดิ จะเป็นห้องแบบแยกให้นอนอย่างนี้
ใช่ จะมี จะมี อันนี้จะมีข้างละสองเตียง
นี่ ที่นอนก็เหมือนกันเลยนะทุกคน
แล้วก็ มีพัดลมสองตัว
ไหนเปิดตรงไหน
มันไม่ได้ร้อนเลยนะ
เนาะข้างในมันไม่ได้ร้อนเลยเนาะกันเนาะ
ใช่
ไปดู แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี้ เป็นเหมือนกันเลย แล้วมี พัดลมให้สองอัน แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำร้อน มีกระจก มีน้ำ บริการนะคะ แล้วก็นี่มีโคมไฟ ห้องใหญ่นี่แบบมาเป็นแบบ แก๊งมาเป็น family ก็พอดีเลยนะ ห้องน้ำของห้องใหญ่ เป็นไง
นี่
ตึ๊บ
อ่า
เฮ้ย เท่ากันนะ เท่ากับห้องเล็กเนาะ ห้องน้ำใหญ่อะ
ใช
มี่เครื่องบริการเหมือนกันเลยนะคะ
เขาค้อบูติคแคมป์รีสอร์ท ทางที่พักมีเครื่องดื่ม เค้ก และเหล้าบ๊วยจำหน่าย ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกัน ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าภายในรีสอร์ท งดใช้เสียง งดกิจกรรมหลังสี่ทุ่มเพื่อพักผ่อน ไม่เหมาะกับการปาร์ตี้สังสรรค์ งดนำอาหารเครื่องดื่มเข้าภายในรีสอร์ท โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะซัมเมอร์ ราคาห้องพักลด ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ Family Room สำหรับ สี่ ท่าน ในวันธรรมดาราคาปกติ สามพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในวันหยุดราคาปกติ สี่พัน บาท ลดเหลือ สองพัน บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับ สี่ ท่าน Single Room สำหรับ สอง ท่าน ในวันธรรมดาราคาปกติ สองพัน บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท ในวันหยุดราคาปกติ สามพัน บาท ลดเหลือ สองพัน บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน โปรโมชั่นนี้สงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้าที่จองและเข้าพักภายในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น สำหรับท่านใดที่สนใจเขาค้อบูติคแคมป์รีสอร์ท เราจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ
โอเค กินข้าวแล้วก็พาเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ขอขอบคุณ
เขาค้อบูติคแคมป์รีสอร์ทค่ะ ที่อำนวยสถานที่ให้เราถ่ายทำ
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่พักกันเลยว่าวันนี้เราจะไปพักที่ไหน ไปดูกันยัง แล้วตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นั่นก็คือ
ค่ะ The Post
โอเค เราไปเช็คอินกัน
The Post เขาค้อ ค่ะ
The Post เขาค้อนะคะ โอเค พวกเราคือ หญิงแกร่งหอบฟาง ก็คือขนของมาแบบว่า เหมือนย้ายบ้าน ห้องอะไรนะ
กุญแจอยู่ตรงนั้นจ้ะ
หนึ่งศูนย์ห้า อันนี้หนึ่งศูนย์สี่ ห้องนี้ อุ้ยมันระบบ safety อย่างดีเลยไปเข้าไปดูกัน
ถอดรองเท้าป่ะ
ว้าว โอ้ my god ห้องดีมาก เดี๋ยว ขออนุญาตเอาของไว้ก่อน เอาเอาของวางก่อน เอาไม่หอบไดมาทำไม ที่นี่มีไดให้ด้วย ห้องเป็นงี้ เดี๋ยว ห้อง อุ้ยโทนสีห้องคือสวยมากทุกคน อยากเปิดม่านอะ
เฮ้ยมันควรเป็น insert
เปิดงานหน่อย เออ อุ้ย แม่ ยาย เราจะต้องให้เห็น เราจะสร้างความเนี่ยค่ะ
นี่นะคะหนึ่งสองสามว้าว
อ้าว เอายายไปไหน ยาย
ดีมาก
อ้าว ขออนุญาตถอดแมสก่อน นี่ อ่ะ มาดูก่อน ว่าห้องเป็นยังไง ตึ๊บ เปิดเข้ามาก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้าแขวนไว้แบบใส่ชุดวันต่อไป นี่เป็นกระจกสวยมากเลยอะทุกคน อ่ะ ต่อไปก็เป็นเตียง อุ้ยเตียงดีมากเลย <laughs> อันนี้เป็นแบบ มีปลั๊กไฟให้ตรงนี้ ขนมตรงนี้สามารถทานได้หมดเลยนะคะ ทานฟรี นี่อันนี้ทานฟรี
เพราะว่าไฮไลท์ของห้องน่าจะเป็น
ห้องน้ำ
มี
ไหนขอดูห้องน้ำหน่อย เฮ้ ห้องน้ำดี ห้องน้ำแบบ shower นะทุกคนนี่ กั้น นี่แล้วก็มีส้วม นี่แล้วก็มีแปรงอะไรอย่างงี้ทั่วไป ของเขาดีมากเลยอ่ะอุ้ยน่ารักไหม เอ้ยโฟกัสยังไง นี่ไง โอ้ I love ห้องดีมากเลยค่ะ อ๋อนี่ และที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ ยายทำเธอต้องไปทำท่าจิบชาแล้วปะ จิบชา ตอนเช้าแบบว่าเช้าเช้า กินชา แล้วก็ โอ้วิว แล้วก็มองวิวสวยมากทุกคน โอ้ my god ชิบ โอเค เดี๋ยวเราทั้งคู่นะคะ จะไปเตรียมตัว ออกไปดูข้างนอกกัน เปลี่ยนชุดกัน
The Post เขาค้อถ่ายชาบูริมระเบียงร้านอาหาร สามารถถ่ายเห็นสระน้ำ ส่วนเครื่องดื่มจะทำให้เป็นเซตอาหารเช้ามีไว้ให้ โปรโมชั่นเที่ยวด้วยกันลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเดือนพฤษภาคม The Post เขาค้อเปิดรับจองเที่ยวด้วยกันเฟสสามโรงแรมเปิดใหม่ สไตล์สแคนดิเนเวียน ออกแบบให้ทุกห้องมองเห็นวิวกังหันลม ชัด สูดอากาศโอโซนบริสุทธิ์มาพักผ่อนสัมผัสอากาศหนาว กลางคืนดูดาว เช้าดูหมอก มุมถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ มีความเป็นส่วนตัว เว้นระยะห่างด้วยห้องพักเพียง ยี่สิบ ห้อง ใช้โครงการเที่ยวด้วยกันจองล่วงหน้าก่อน เจ็ด วันราคาร่วมโครงการพร้อมอาหารเช้า สอง ท่าน ดีลักซ์วันธรรมดา สองพันหนึ่งร้อย บาท วันหยุดศุกร์เสาร์ สองพันเจ็ดร้อย บาท วิลล่าวันธรรมดา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท วันหยุดศุกร์เสาร์ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ดูเพล็กวันธรรมดา สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันหยุดศุกร์เสาร์ สี่พันเก้าร้อย บาท พิเศษฟรี welcome drink ใกล้ทุ่งกังหันลมเพียง สิบ นาที วัดผาซ่อนแก้วเพียง สิบห้า นาที เรามีคาเฟ่บริการอาหารเครื่องดื่ม สุดฟิน ไปกับบรรยากาศอาหารค่ำ ชาบูร้อนๆ ชมพระอาทิตย์ตกดิน สำหรับท่านใดที่สนใจ The Post เขาค้อรีสอร์ท สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ติดกับสระน้ำแล้วชอบไอ้ตรงเป็นห้องพักที่เป็นกระจกแบบชนกันอะมันรู้สึก luxury อะไรเงี้ย <laughs> เออ แล้วก็นอกจากจะมีมุมสระน้ำแล้วก็นี่มีมุมอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเออ
กังหันลม
กังหันลมที่เป็นของเขาค้ออะค่ะ ใช่ ชอบมากเลย
ก็จะมีกิจกรรมให้นะ
อืม
สำหรับสองคนนี้โดยที่พี่อาจจะรู้คนเดียวแต่คนอื่นไม่รู้เนาะอ่ะ
โอเค
โอเคทุกคนตามนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะโอเคครับ
อ่ะ โอเคโอเคค่ะ นี่พี่รุลาหกโมงแล้วเราจะไปที่ไหนกันคะ
ไปกินชาบูน้ำดำค่ะที่พอร์ตคาเฟ่
นี่ ตรงไหน ตรงนี้
ทางนู้น
นี่ เดินออกมาจากตัว
ที่พักแป๊บเดียว
เออที่พักนิดเดียว นี่ นี่เลยค่ะ ไปกัน ขอบคุณค่ะ
หมูสไลด์นะแล้วก็
ใส่ไป
อูมามินะใส่ลงไปเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นชาบูน้ำดำนะคะ นี่
จิ้มน้ำจิ้ม
ไปแล้ว
ถือน้ำจิ้มถือโชว์น้ำจิ้มเลย แค่ปาก
ชิมแล้วนะคะ
ลองต้องคลุกน้ำจิ้มเลย
อืม อร่อย อร่อยอืม ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างก็คือมีน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ อืมเข้มข้นสตรอเบอรี่คือเข้มข้นมาก อืมร้อน <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาที่พักผ่อนแล้วก็หาอาหารดีๆกินเนี่ย อย่าลืมเดอะพอร์ตเขาค้อนะคะ ที่นี่เนี่ยนอกจากจะวิวดีแล้วก็อาหารเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ โดยเฉพาะชาบูชุดใหญ่เนี่ยทุกคนควรจะมาลองเลยค่ะ ตอนนี้นี่คือตากล้องคือน้ำลายไหลหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนเนี่ยไปกินแล้วก็มาเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย
อย่างแรกเลยคือของสดมาก
เอาใหม่
แล้วก็เมื่อกี้ไปกินชุดใหญ่ก็สามารถกินได้ประมาณสามคนได้เลย
อืม สี่เลยนะ
ห้าคนต่างหาก
แต่นี่ชอบน้ำจิ้มสุกี้มากกว่า คุ้มนะ ด้วยราคาที่แบบกินได้ตั้งแบบสี่ห้าคนถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้ตรงนี้นะคะ คนที่ชอบซดน้ำซุปแบบพลอยก็คือสบายเลยแบบ นี่เป็นคนชอบกินน้ำซุปก็คือชอบมาก น้ำสตรอเบอรี่ของเรารู้สึกว่ามันเข้มข้นไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเข้มข้นก็น่าจะชอบนะ แต่ว่านี่ชอบแบบโซดาเยอะๆมากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นแบบน้ำที่อร่อยเลยอะเอาจริงๆ มิ้นท์เหรออ๋อเป็นรสชาติมิ้นท์เหรอ
ใช่ อืมกลิ่นออกมิ้นท์
นึกว่า อ๋อนึกว่าบลูฮาวายแบบอะไรเงี้ย
มันคือบูแต่คือมันมีมิ้นท์เข้ามาด้วยอ่ะ
อืม
มันมันไม่รู้มันเหมือนอะไรสักอย่าง
แต่ถ้าคนชอบกินมิ้นท์ก็น่าจะชอบนะเมนูเนี้ย
ใช่ใช่
แล้ววันนี้เรามี mission กันเนาะน่าจะมีคนทำภารกิจสำเร็จด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนลองพูดนิดนึงว่าว่าแต่ละคนได้
ใช่ Yeah.
mission อะไรเนาะ
ได้ mission ก็คือต้องป้อนชาบู แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ส่งก่อนสองทุ่มแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่หนูทำเป็นประจำ
หรอ อ่าฮะ
แล้วมันก็ไม่ใช่นั่นไม่ใช่สิ่งที่หนูจะทำกับทุกคนด้วย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าหนูไม่เคยหนูไม่ค่อยป้อนใคร
นั่นแหละจริงเหรอ
ใช่ จริง
อ๋อแล้วตอนแล้วเรามีโอกาสได้ลองทำไหม
ลองแล้วแต่มันจับได้
แล้ว คือมันรู้ตัวคือพลอยรู้ตัวใช่ไหม
ก็รู้ว่าปกติไม่ป้อนนะอยู่ดีมาป้อนอ่ะใครๆก็รู้ปะ
คือพลอยรู้ตัวเลยใช่ไหม อ๋อ อ่ะแล้วพลอยล่ะได้ mission อะไร
หอมแก้มถ่ายรูปหอมแก้มก่อนสองทุ่มถ่าย story แล้วก็แบบหอมเลย
จริงเหรอ
มันง่ายมากเพราะว่าแบบเป็น
โอ้ เพราะอะไร
ปกติมันทำ
เออเป็นคนปกติก็คือหอมแก้มแบบเพื่อนหอมแก้มใครอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อปกติก็ทำกับเพื่อนแบบนี้อยู่แล้ว อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเออง่ายกับตัวเอง
ง่ายเลยเพราะนั้นก็สรุปวันนี้ก็มีผู้ชนะก็คือพลอยนั่นเองนะครับ
ใช่ รางวัล รางวัลรางวัลรางวัล
ก็สำหรับรางวัลนะก็เดี๋ยวไปคาเฟ่พี่จะเลี้ยงน้ำ
โอ้
อ่าง่ายๆเนาะ
ได้ได้
ก็ให้รางวัลเป็นเครื่องดื่มแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี mission อีกเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันโอเคไหม
ได้
โอเค ทุกคน ก็คืออะไรรู้ไหม ตอนอาบน้ำก็คือแบบอาบไปแล้วก็เออทำไมอ่ะ ที่นี่แบบโรงแรมดีขนาดนี้ทำไมไม่มีอันนี้จ๊ะ นี่อันนี้ได้ไหมเนี่ย ก็คือเมื่อกี้อาบน้ำตอนอาบน้ำแล้วแบบ เฮ้ยหา หาน้ำอุ่นไม่เจอแบบ รู้สึกแบบ โอ้โรงแรมก็ดีทำไมวะทำไมแบบทำไมไม่มีน้ำอุ่นให้เราแบบ ตอนอาบไปก็คือน้อยใจมาก แล้วก็คือไปอาบ อาบแบบทุกทนทรมานความหนาวนะบนเขาไหนได้ มันมีแต่ฉันเปิดไม่เป็นจ้ะ
มันมีแต่ฉันเปิดไม่เป็นจ้ะ
จบแล้วไปไปตรงไหนวะ